วันนี้เราจะกลับมาพร้อมเมนูเด็ดที่ชื่อว่า
ขนมครกอันนี้คือแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า คนเลยค่ะ ว้าว เอาข้าวสารใส่
นะให้พี่ดีแลนทำดีกว่าพี่ดีแลนตักข้าวใส่
Welcome to 3D Dish สวัสดีค่ะ
ดีออนสวัสดีครับ
ดีค่ะ
Hi everybody, it's been a while since we made some food, right?
Yeah.
เราไม่ได้ทำเมนูมาหลายหลายอาทิตย์แล้วนะ
ใช่
วันนี้เราจะกลับมาพร้อมเมนูเด็ดที่ชื่อว่า
ขนมครก
Yeah.
ขนมครก
ขนมครก
มันอร่อยมากเลยนะ
ดีออนอยากทำไหม
ท
ทำไหมอ่ะฟังนะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องใช้ทำขนมครก ทุกอย่างจะมาเป็นฝาแบบนี้ดีออนนี่คืออะไรครับ
หาฝา
ใช่ ขนมครกเนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำกะทิ มีน้ำตาล แป้งข้าวเจ้า แล้วเราก็จะเอามาหยอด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 แล้วก็ทำให้มันสุก แล้วมันก็จะกลายเป็นขนมเป็นถ้วยๆนะคะ
ทำตามกันเลยอันนี้คือหน้าขนมครกแล้ว อันนี้คือกะทิแล้วก็เกลือ
โอเค แล้วตรงนี้นะคะ
ข้าว ข้าว
ข้าว กินได้เปล่า
ข้าวสวย
ข้าวสวย
เบกกิ้งโซดา
ไม่ใช่น้ำเกลือ
เกลือเหมือนกัน
เกลืออันนี้น้ำตาล
ดีออนอันนี้อะไรครับ
น้ำตาล อันนี้กะทิตาชิอันนี้คือแป้งข้าวเจ้า อันนี้คือแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า อันนี้คือน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใส
อันไหนครับ
อันนี้น้ำปูนใสเททุกอย่างค่ะ น้ำตาล
เท
เทน้ำตาลค่ะ เทเกลือ เทเกลือค่ะเทเกลือค่ะ เทกะทิค่ะโอเคว้าวโอเคเทแป้งข้าวเจ้าค่ะว้าวเทน้ำปูนใส่ Can I pour too? เทน้ำปูนใส่ค่ะคนเลยค่ะ ว้าว Now it's Dion's turn to mix it. ใช่ใช่
ยัง ดีออนข้าวอร่อยไหมครับ
Okay. คนแบบนี้ คนแบบนี้คนแบบนี้
Mix it soft.
คนแบบนี้
มันเข้ากันหรือยังครับ มันมีเศษแป้งอยู่ข้างใต้ไหม มีไหม
นี่
มีเหรอไหนอะถ้ามีต้องคนให้แห้งเดมี่เอามือลงไป
เอาข้าวจานใส่
เดี๋ยวนะให้พี่ดีแลนทำดีกว่าพี่ดีแลนตักข้าวใส่
เราใส่ข้าวในนี่
Okay, looking good.
Now we put this into the mixer. เราใส่นี่ใส่นี่
ตักไข่นี่
Can I use the spatula?
ปั่นปั่นน่ารักหก
อ๋อใช่เดี๋ยวระวังนะ
สี่
เทหมดเลยครับ โอเค
คนครับ เจอน้ำตาลใช่ครับ
เราเทหัวกะทิ
โอเคเอาเท เก่งมาก
คุณครับ
คน โอเคได้แล้วขอบคุณครับ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอาน้ำมันมาทาเพราะว่าขนมครกจะได้ไม่ติดครก พี่ดีแลนอยากทำไหมครับ ซึ่งลูกอันนี้ก็ทำมาจากข้าวสาร แล้วก็เอามามัดผ้ากับเชือกแล้วก็ไปจุ่มกับน้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวก็ได้กลิ่นจะได้เข้ากันกับกะทิแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาแป้งที่เป็นแป้งขั้นตอนแรกมาเทคือกาอันใหญ่แต่เราต้องรอให้อันนี้ร้อนก่อน
I think it's hard now. Now let's cook the ขนมครก
Okay, half.
Half in. อ่ะแล้วดีแล้วปิดฝา Nice, now we wait.
The bottom part is nearly done. Let's put the top part on now. เราเติมข้างบน
เปิดฝาตรงกลาง
Which one's ready? This one?
อ่ะเทลงไป ว้าวเบา
Too much.
ๆเดี๋ยวปิดฝาแล้ว
Do you know? รู้หรือไม่ ทำไมขนมครกต้องมาเป็นคู่คะหม่ามี
มันเหงาเหรอ
ไม่ใช่นะครับ มาเป็นคู่ เอาหน้ามาประกบกันจะทำให้ยังชุ่มชื้น จูซี่ไงครับ
แต่ถ้ามันอยู่อันเดียวมันก็จะหน้าแห้งๆเหงาๆหน่อย
อ๋อ They're ready to eat.
Oh, let's go then. Wow, looks good. All right, spoon it out and put it on the plate.
มันจะแบบ โอ้ดีออนเสร็จแล้ว
Let's eat.
ดีออนเสร็จแล้ว
Let's eat.
อ่ะนี่
All right, how does it taste?
ถือเลย อร่อยไหม อ่ะดีออนหยิบขึ้นมาวางบนมือดีๆ แล้วกินได้
<laughs>
อร่อยไหม
Yummy! Yummy! Bye, everybody!
Bye. Don't forget to like and subscribe.
And hit the notification bell and give us a thumbs up.
See you next time.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
นี่แหละค่ะเสื้อผ้าเลอะเทอะทั้งกลิ่นทั้งเลอะขนมนะคะเด็กก็ต้องมีตัวช่วยดีๆที่ใช้มานานมากๆเลยก็คือนี่เลยน้ำยาปรับผ้านุ่มโคโดโมออร์แกนิกโจโจบ้าออยล์นะคะซึ่งอันนี้เขาก็อัปเกรดแพ็กเกจให้ดูน่ารักมากแล้วก็สูตรก็อัปเกรดด้วยนะคะสูตรนี้เนี่ยช่วยลดกลิ่นอับแล้วก็ทำให้กลิ่นหอมอยู่ยาวนานถึง30วันที่สำคัญไม่ระคายเคืองผิวลูกด้วยนะคะลูกๆก็จะใส่เสื้อผ้าที่หอมนุ่มแล้วก็สบายผิวด้วยค่ะ
แต่ไม่ใช่
ค่อยๆไปตุ้ม
หอมค่ะ
หอมมากไหม
หอมมาก